วันนี้ไม้จะพาทุกคนไป สงขลา เมืองที่มีประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต และธรรมชาติที่น่าสนใจ มาร่วมสัมผัสความสวยงามของที่นี่ไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะหลงรัก สงขลา
Attention in Concourse flight five three six Washington D C is now boarding all bound all passengers at gate eight sixty downstairs aisle six zero. If you are bound to Washington D C on your flight five three six, please make your way to gate eight sixty.
สวัสดีครับ ตอนนี้ไมค์ก็อยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่นะครับผม ดินแดนสวรรค์ของนักเดินทาง สมแล้วนะครับที่เป็นศูนย์กลางการเดินทางของภาคใต้นะครับผม แค่ก้าวเข้ามาเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าที่เนี่ยมีอะไรสนุกๆรอผมอยู่แน่นอน พวกเราไปกันดีกว่า ไป ยิ่งเดินยิ่งรู้สึกว่าที่นี่มีอะไรให้ลองค้นหาอยู่มากทีเดียวครับ ด้วยบรรยากาศที่รายล้อมไปด้วยผู้คนที่มาใช้บริการ แต่เรากลับรู้สึกปลอดภัย เพราะที่นี่ดูเหมือนมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ทุกจุด ยิ่งทำให้ผมในฐานะนักเดินทางคนหนึ่ง รู้สึกอุ่นใจและมั่นใจ พอเราไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยแล้ว ก็พร้อมที่จะออกไปเที่ยวหาดใหญ่ได้อย่างเต็มที่ครับ แล้ววันนี้นะครับที่ได้มาเช็คอินถิ่นใต้ก็เพื่อค้นหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ และแรงบันดาลใจแรกของผมก็คือ ลองชิมอาหารถิ่นใต้แท้ครับ แค่แรกก็น่าสนใจแล้วเนาะถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่า ไป let's go ว่ากันว่ามาถึงภาคใต้ทันทีนะครับ เราก็ต้องได้ลองอาหารเช้าแบบใต้แท้ๆนะครับผมซึ่งที่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่เนี่ยมีร้านโกปีเตียมอยู่ที่ให้บรรยากาศแบบนั้นเลย และทริปนี้นะครับผมขอประเดิมด้วยเมนูเด็ดของร้านนี้เลยครับ และนี่คือเซตบักกุเตนะครับผม อืมหอมมากเลย ไหนลองชิมกันดีกว่า โอ้ อร่อยมากเลย เหมาะสำหรับเป็นอาหารเช้าเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีมากเลยครับ ทุกคน มีคนมองผมแปลกๆด้วย
พี่เห็นน้องบ่าวนั่งทานอร่อยเลยเอาชามาให้ชิม ไม่คิดตังค์นะถือเป็นการต้อนรับสู่หาดใหญ่
โอ้ ขอบคุณนะครับ เอาละครับทุกคนเราเติมพลังกันเสร็จแล้วนะครับผมอร่อยมากๆเลย แต่ที่อร่อยกว่านั้นก็คือผมนั่นเองเอ้ยไม่ใช่น้ำใจคนใต้ แหมแค่เริ่มทริปมาเนี่ยก็ประทับใจมากๆแล้ว ยังไงเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย next station กำแพงเมืองเก่า จะเก่าแค่ไหนไปดูกันครับ let's go
你好，需要帮助吗？
เอ่อสวัสดีครับ สอบถามข้อมูลหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ เจ้าหน้าที่ยินดีให้ความช่วยเหลือผู้โดยสารค่ะ
โอเค พอดีผมกำลังตามหา กำแพงเก่าๆ ที่บ่งบอกเรื่องราวดั้งเดิมของสงขลาอยู่ครับ
ที่จริงกำแพงเก่าในจังหวัดสงขลามีมากมายนะคะ แต่จะมีอยู่ที่หนึ่งที่มีประวัติที่น่าสนใจค่ะ
ที่ไหนเหรอครับ
ที่นี่ street art อยู่ในย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลา มีภาพวาดบนฝาผนังบนกำแพงเมืองเก่าที่บ่งบอกวิถีชีวิตของชาวสงขลาได้อย่างลงตัวเลยค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ที่นี่เลยครับเออแล้วผมจะไปที่นี่ได้ยังไงเหรอครับ
สตรีทอาร์ตอยู่ในย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลา แนะนำให้ผู้โดยสารเช่ารถเพื่อเดินทางไปจะสะดวกและรวดเร็วที่สุดค่ะ
งั้นขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนไปขออนุญาตแนะนำผู้โดยสารโหลดแอปพลิเคชัน SawasdeeByAOT ไว้ เพื่อเข้าถึงข้อมูลและสะดวกรวดเร็วในการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ที่เป็นประโยชน์สำหรับการเดินทางแก่ผู้โดยสารด้วยนะคะ
มีเรียบร้อยแล้วครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ในสนามบินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไป เช็คอินกำแพงเมืองเก่าแล้ว ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว let's go ณ ตรอกเล็กๆ ในย่านเมืองเก่าสงขลา ยังคงมีกลิ่นอายของประวัติศาสตร์ อบอวลอยู่กับสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสโบราณ ซึ่งไม่ได้เลือนหายไป แต่กลับถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผ่านลายเส้นและสีสันของสตรีทอาร์ตที่อยู่บนกำแพง ศิลปะเหล่านี้ไม่ได้มาเพื่อลบล้างร่องรอยของอดีต แต่มาเพื่อโอบกอดและขับเน้นให้ความทรงจำเหล่านั้นเด่นชัดขึ้น มันคือการให้เกียรติประวัติศาสตร์ด้วยภาษาสมัยใหม่ที่ทุกคนเข้าถึงได้ สตรีทอาร์ตสงขลา จึงไม่ใช่แค่สีสันที่ฉาบฉวยบนกำแพง แต่คือบทสนทนาที่ไม่มีวันสิ้นสุดระหว่างคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ ระหว่างความทรงจำและจินตนาการ มันคือความประทับใจที่ย้ำเตือนว่า อดีตไม่เคยจากไปไหน แต่ยังคงหายใจ และยิ้มให้กับเราอยู่ในปัจจุบัน บนกำแพงทุกแห่งในเมืองเก่าที่เปี่ยมด้วยมนต์เสน่ห์แห่งนี้ เช็คอินกำแพงเมืองเก่าเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เรื่องราวของสงขลาเนี่ยไม่ได้จบแค่เพียงเท่านี้เพราะว่านอกจากวิถีชาวเมืองแล้วเนี่ยยังมีวิถีชาวเลที่รอให้เราไปสัมผัสอยู่ด้วยนะครับ ลุงครับคิดตังค์ด้วยครับ
ร้อยยี่สิบครับ
สแกนจ่ายได้ไหมครับ
ลูกสาวไม่อยู่ลุงทำไม่เป็น
โอ้ยโอ้โอม คือทั้งตัวมีอยู่แค่ร้อยบาทนะครับเป็นเงินสด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงลดให้
โอ้จริงเหรอครับลุง <laughs> ขอบคุณมากครับ ใจดีจังอ่ะคุณลุงครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ลูกมาคนเดียวเลย
อ๋อใช่ครับพอดีอยากจะมาหาแรงบันดาลใจใหม่ๆบนท้องทะเลครับลุงมีแนะนำไหมครับ
ถ้ามันมีอยู่ที่หนึ่งที่กยอลองไปดูสิ
อ๋อกยเหรอครับ อ๋อขอบคุณนะครับ เมื่อแสงสุดท้ายของวันเริ่มทอประกายสีทองจับขอบฟ้าบรรยากาศที่เกาะยอก็แปลเปลี่ยนเป็นความสงบสวยงามสำหรับผู้มาเยือนอย่างผม ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะยอนะครับผมและตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วด้วย แล้วที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังนี้คือวิถีชาวเลของแท้นะครับผมซึ่ง ส่วนมากแล้วเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงปลาอยู่ในกระชังเป็นวิถีชีวิตที่ คลาสสิกมากเลยครับ
วิธีจะเล ต้องลงเลน้องเบา
ลังเลลังเลอะไรนะครับ
ไม่ใช่น้องเบาลงทะเลลงเล
อ๋อลงทะเล
นั่งเรือไปนะครับ
อ๋อลงทะเล นั่นสินะเมื่อมาทะเล และอยากสัมผัสกับวิถีชาวเล ก็ต้องลงทะเลสิ Hello good morning ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบหกโมงเช้าแล้วครับเช้าตรู่มากเลยเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปสัมผัสชีวิตชาวเลของจริงนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือชมธรรมชาติบนท้องทะเลสาบสงขลากันนะครับผมถ้าพร้อมแล้ว เราไปเลยดีกว่า Let's go ตะแดนตะแดน เสียงเครื่องยนต์เรือหางยาวดังขึ้นเบาๆคือสัญญาณแห่งการเริ่มต้นเดินทางเพื่อไปพบกับหนึ่งในช่วงเวลาที่งดงามที่สุดของทะเลสาบสงขลาเรือของเราที่ขับโดยพี่ชาวเล เคลื่อนตัวออกจากฝั่งอย่างช้าๆแล้วดวงอาทิตย์ก็ปรากฏกายขึ้นนี่ไม่ใช่เพียงสัญญาณแห่งวันใหม่ แต่คือนาฬิกาชีวิตที่ปลุกให้ทะเลสาบแห่งนี้ตื่นขึ้นมา พร้อมเผยภาพกระชังปลาที่เลี้ยงปลากระพงเลื่องชื่อของเกาะยอ เราเริ่มมองเห็นเรือประมงลำน้อยของชาวบ้านแล่นออกหาปลา ภาพของเกาะยอและสะพานตินสุรานนท์ปรากฏชัดเจนขึ้นในแสงอรุณ เป็นองค์ประกอบที่ทำให้ทิวทัศน์ยามเช้าของทะเลสาบสงขลา มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ใด การล่องเรือในยามเช้าณทะเลสาบสงขลาจึงไม่ใช่เป็นเพียงการมาชมพระอาทิตย์ขึ้น แต่คือการได้มาสัมผัสกับลมหายใจของทะเลสาบ ได้เห็นวิถีชีวิตชาวเลที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความสุข และได้เก็บเกี่ยวความทรงจำอันแสนสงบและงดงาม เพื่อเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่เปี่ยมด้วยพลัง และความประทับใจอย่างแท้จริง ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์กับการสัมผัสชีวิตชาวเลนะครับผม แล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปตามหาของดีของเด่นถิ่นแดนใต้กันอ๋อผมรู้แล้วว่าเราจะไปไหนกันดี เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ของดีของเด่นถิ่นแดนใต้ก็ต้องที่นี่เลยท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่นะครับผมที่นี่เนี่ยจบครบทุกอย่างในที่เดียวเพราะเขามัดรวมทุกอย่างมาที่นี่หมดแล้วนะครับผมนี่มีทั้งของกินของฝากของที่ระลึกทุกอย่างเลยหลายอย่างมากๆและตอนนี้เราไปหาของดีกันดีกว่าครับไป let's go เริ่มกันที่ของฝากสุดคลาสสิกของภาคใต้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ต้องจัดไปครับ แล้วก็ของขึ้นชื่ออีกอย่างกับชุด signature เก้าช่องและขนมเบื้องอบกรอบห้ามพลาดเลยแหละครับ สวัสดีครับโอ้อันนี้คือน้ำพริกดั้งเดิมของภาคใต้เลยไหมครับ
แน่นอนค่ะ เป็นน้ำพริกของภาคใต้ค่ะ ถ้าไม่ใช่ภาคใต้จะหาทานยากนะคะ
แล้วน้ำพริกไข่เค็มอันนี้คือเอาขึ้นเครื่องได้ไหมครับเนี่ย
เอาขึ้นเครื่องได้เลยค่ะ มันเป็นแบบแห้ง สามารถถือขึ้นเครื่องได้เลย แต่ถ้าเป็นของเหลวต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ
ถ้างั้นผมเอาอันนี้อันหนึ่งครับ
เดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้สองชั้นเลยนะคะ จะได้ดับกลิ่น
นี่ครับ
ค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวพี่ไปใส่ถุงให้
ครับส่วนอันนี้เอาไปฝากคนที่บ้านต้องชอบแน่ๆน้ำพริกไข่เค็มแค่ชื่อก็น่ากินแล้วแต่ร้านนี้คือที่สุดของแหล่งรวมขนมเปี๊ยะและของฝากยอดนิยมผมเลือกซื้อขนมเปี๊ยะกุหลาบกับเค้กสามเหลี่ยมตรังมาทั้งทีต้องลองให้ได้สำหรับผู้ที่มองหาอาหารรองท้องก่อนขึ้นเครื่องร้านหนานหยวนนูโดเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแวะชิมบะหมี่เกี๊ยวกุ้งและยังมีข้าวหน้าเป็ดก่อนขึ้นเครื่องอีกนะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับทุกคนของดีของเด่นถิ่นแดนใต้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ของฝากเต็มเลย ทีนี้ก็เหลือสิ่งสุดท้ายนะครับที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการตามหามิตรภาพ รอยยิ้ม แล้วก็น้ำใจคนใต้ครับผม ซึ่งเราจะไปหาจากที่ไหนนะเหรอ อืม อ๋อ จริงๆ ไม่ต้องไปหาจากที่ไหนเลยครับ เพราะเราเจอตั้งแต่ ตลอดการเดินทาง มิตรภาพ รอยยิ้ม และน้ำใจของคนใต้ มันไม่ใช่สถานที่ที่เราต้องไปเช็คอิน แต่มันคือสิ่งที่ผมได้รับมาตลอดทาง ตั้งแต่ก้าวแรกที่ลงเครื่องณท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่แห่งนี้ ที่นี่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจทั้งหมด เป็นท่าอากาศยานที่ครบครันจริง ๆ ครับ ทั้งมาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มงวดทำให้เรามั่นใจ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลในทุกๆ จุด มีความสวยงามของศิลปะบนกำแพงให้เราได้ชื่นชม และยังมีร้านอาหาร ร้านค้าสินค้าของฝากที่มากมาย น้ำใจเหล่านี้ทั้งจากเจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานทุกๆ ท่านที่คอยอำนวยความสะดวก รอยยิ้มและชาใต้ดีๆ ของร้านโกปิเตียม น้ำใจของคุณลุงที่ยอมลดราคาค่าอาหารให้ และความเป็นกันเองของพี่ๆชาวบ้าน ที่ทำให้ผมได้สัมผัสกับวิถีชีวิตชาวเลจริง ๆ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมได้รับมาตลอดการเดินทาง แรงบันดาลใจของผมไม่ต้องตามหาแต่เกิดขึ้นเอง เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในทริปนี้เลยก็ว่าได้ และด้วยแอปพลิเคชัน SawasdeeByAOT จะทำอะไรก็ง่าย นี่ครับ แอปที่เจ้าหน้าที่แนะนำสามารถเช็คสถานะ flight ได้เลย สะดวกมากเลยครับ โอ้ถึงเวลาพอดีเลย กลับบ้านกันดีกว่าพวกเรา การเดินทางในครั้งนี้ทำให้ผมรู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เราตามหา มันอาจจะอยู่รอบๆตัวเรามาตลอด แค่เราเปิดใจที่จะรับมัน การเดินทางที่สงขลาครั้งนี้ทำให้ผมเต็มอิ่มและรู้สึกปลอดภัยมากๆครับ โดยเฉพาะการได้ใช้บริการที่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ ท่าอากาศยานที่ครบครัน และใส่ใจในทุกรายละเอียดจริง ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ